โอเคตอนนี้ก็กลับมาแล้วเมื่อกี้หลุดไป คือช่วงที่เน็ตทีนะ
พี่บางเปิดไมค์ได้ไหมอ่ะพี่บาง
โอเคตอนนี้ผมจะเปิดคือครับผมอาจจะไม่ได้คุยกับคุณนะครับ
พี่บางเปิดไมค์
ไปเริ่มเปิดคือเข้าได้
พี่บางเปิดไมค์
มีอะไรมีอะไร เปิดแล้วเปิดแล้ว พี่เปิดแล้ว เฮ้ยอย่ามั่วอย่ามั่ว ผมแค่เบงซู เป็นแค่ อ้าวหลุดหลุดหลุดอีกแล้ว ตรงนั้นสามตัวตรงนั้นสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ โดนตุ๋ย ไม่นะ ว่าโดนตุ๋ยโดนตุ๋ย หลังหลัง เดี๋ยวพี่นั่งรอแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่นั่งรอ เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเดี๋ยวพี่นั่ง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อน คอแห้งคอแห้ง คอแห้งคอแห้ง ดื่มน้ำแป๊บนึงดื่มน้ำ เพราะมันยิงจากสองทาง มันมีตัวข้างบนด้วยดิที่ที่ ที่เห็นตัวข้างหน้าที่ยิง แต่ตัวด้านข้างมันยิงกัน ยิงเลย โอเคน้องโหดเกิน มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันขึ้นไป หายงับขวามืออยู่ นายโยก เพื่อนฟัง ขออภัยนะที่เล่นไม่ค่อยเก่งเนื่องจากว่า
ตังเอาไอ้บอลไหม
เฮ้ยไม่ได้เล่นนานแล้ว
พี่หมาไม่ต้องมาให้อะไรมันหรอกมันมีเงินเยอะ ไม่เอา
โอเคโอเคโอเค ผมเปิดมาแล้ว งั้นเดี๋ยวจะโชว์สเต็ปโหดๆให้ดูแล้วกันนะ อ้อดูนะ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่มันกำลังมันกำลังขึ้นไป ปิดนะไม่เป็นโอ้ไม่เป็นฉากแหละ เออ พี่ไม่มีตังค์เลยพี่ไม่มีตังค์ ขึ้นมา มัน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 วิ่งมาแล้ว โอ้มันก็ ไม่เล่นดิ
ก็เป็นเส้นชนที่ผมไม่ได้โหดเหมือนเดิมเนื่องจากว่า
ถามใจตัวเองดู
ไม่ได้เก่งเนื่องจากว่าผมไม่ได้ซื้อลูกซองผมไม่มีลูกซองในเกม
จะไม่รอดก็ต้องรอด
แต่ว่าเล่นตรงนี้ไป คือแบบก็มาแบกผู้หญิงใช่ไหมตอนนี้จะเหมือนจะให้ผู้หญิงมาแอบมามา
เหี้ยแล้วผมหาอะไรมันก็
เอาจริงนะเอาจริง
ฮะ ผมผมผม เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ ใช่แล้ว มัน ยิงไม่ตายอ่ะ อืม หลัง What the fuck ไอ้ปืนพกทำไมเพื่อน น้องน้องยิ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 ง น้องคือเพื่อนเฮ้ยหลบก่อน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  จะตาย ไม่ไม่ต้องชูเพื่อนก็ได้นะถ้าชูไม่ได้ หลบก่อนหลบก่อนเอาให้ชนะเอาให้ชนะ โอ้จบแล้วไม่มีปืนชาร์จด้วย น่าจะเกม น้องพี่รู้ว่าน้องเล่น เอ ดับเบิลยู เป็น น้องพี่รู้ว่าน้องสามารถใช้ปืนสไนชาร์จได้ ภาวนาให้พี่คิดถูกเถอะ เออเออน้องอย่ายิงว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องปืนพกเลย มอง มอง นัดเดียว เจ๊เค เออใช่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  โอ้โหมันไม่ แตกได้ยังไง วะ มันอยู่ทางหนึ่งอยู่ แค่ซ้ายมือซ้ายมือข้างหลัง น้องบอกพี่อีกอะพี่ยังตั้งไอ้ว่าแบบนี้ไม่เป็นเลย ระวังหลังระวังหลัง โอเคโหดเกิน เออเออ เออเออ ไป อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกด ตอนเนี้ย
เพราะว่ามันใช้เวลา ผมเริ่มคลิปมันก็แบบ ก็ออกไปเออ ผมก็ เดี๋ยวเพิ่งกด แล้วนะ
เขาเป็นคน ดีเขาเป็นคนดี
โอเคขออภัยนะท่านผู้ชมที่ผมไม่สามารถทำภารกิจได้
บังทำอะไรอ่ะบังทำรอเลยเหรอ
ผมไม่สามารถทำภารกิจได้ขออภัยจริงๆนะเอาเป็นว่าผมจะ
พี่งอน
รู้สึกว่าก็เพิ่ม
ใจ
ไอ ดี ผมมานะ
เดี๋ยวนะมานะ
รหัสแน่รหัสเนี้ย สี่หนึ่งสี่สองสี่สองแปดแปดสามอย่าลืมแอดมานะแล้วก็พิมพ์ชื่อใน คอมเมนต์ด้วยว่าอันนี้ อยากเล่นกับผมแล้วก็ เขียนชื่อมาโอเคนะไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าบายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่รายการ
ช่วยพี่ช่วยพี่
KINESZA TV การดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขออภัยที่ต้องพูดสองรอบ วันนี้ผมจะมาเล่นกับ วันนี้จะมาเล่นกับสาว สาวสาว ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับคนติดตามคนที่สอง คือผมไม่ว่างจริงๆถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรผมขออภัยด้วยนะและเสียงผมหรือเสียงผม ผม อัดตอนที่อยู่กับครอบครัวโคตรอายเลยตอนนี้ ก็พยายามจะพูดให้เสียงมันดัง แต่ว่าคือผมใส่หูฟังไง คือตอนนั้นผมว่า ผมได้เปลี่ยนรหัสจากรหัสเก่า อี พี แรกอะมาเป็นรหัสใหม่ อันนั้นไม่เป็นรหัสน้องผมผมก็เลยแบบ ไม่อยากเล่นรหัสน้องละซื้อรหัสใหม่เลย ก็เนี่ยรหัส ถ้าคนติดตามคนที่สองอยากเล่นกับผม ไอ้นี่เขาเอา ไอ ดี ผมไว้นะเอา ไอ ดี ผมไป ไปเอา ไอ ดี ผมแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็ พิมพ์ชื่อใน Free Fire มาบอกผม โอเคไหมครับโอเคถ้าคนอยากเล่นกับผมนะโอเคแล้วผมจะได้อัด นี่นะ ไอ ดี ผม สี่หนึ่งสี่สอง แล้วก็สี่หนึ่งสี่สองสี่สองแปดแปดสามโอเคนะ คัดลอกสำเร็จ
ดีๆ ใส่ตะกร้าดีๆ หยิบสิ
รับแป๊บเขากำลังเล่นเสร็จแล้ว แบกสาว แล้วคนแรกเขาชื่อบิงซู คือ อันนี้เป็นแบบคนในแคนนะคนในแคนแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อตามแคนหรอก ใครให้จะไปเปลี่ยนชื่อตามแคนบ้าหรือเปล่า เออพอดีผมอยากแบบสายขาวเลย เนี่ยผมได้แล้วแต่มันแบบ อันนี้ผมได้ละ แต่ว่ามันต้องให้ใช้ในน่ะเขาเรียกอะไร นั่นแหละวะ ถ้าคุณมันต้องอยู่ฮีโรอีกถึงจะใช้ได้อะ ก็เสียใจที่ไม่ได้ใช้ อุตส่าห์ได้มาคิดว่าจะใช้ได้ แค่เสียดายเลย วันนี้จะมันเป็นสายขาวนะ ขาวทั้งชุด กระเป๋าแต่กระเป๋าไม่มีสีขาวเลย คือนี่มันขาวตรงไหนมันไม่ขาวอ่ะมันมันดูมันไม่ขาวอ่ะเอ้ยเขาเชิญมาละเชิญมาละ โอเคตอนนี้ผม จะเปิดจะเปิดไมค์กับเขานะ ผมจะ ผมจะเปิดไมค์คุยกับเขานะโอเคไหม โอเคผมจะเปิดไมค์ละผมว่าจะไม่ได้คุยด้วยนะครับ ผมจะถอดหูฟัง
ไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวข้างหนึ่งเล่นนิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งเล่นห้านิ้ว พี่ พี่พี่บางพี่บางเปิดไมค์ให้คุยกับหนูได้ไหม โอ๊ยแต่
โอ้ยมันช้าจังวะ โหลไม่ใครได้ยินไหมโหลไม่ใครได้ยินไหม ขอไปที่ที่โหลใครได้ คือที่สองคนคือมีที่แต่ ที่เชื่อที่ตัว ผมจะเปิดบ้านแล้วนะ แต่น้อยแล้วหน่อย แต่กูเล่นเกม
น้องเข้าใจอารมณ์พี่บังดี
จะบอกเนี่ยมันไม่ได้เพราะใส่เสื้อสีขาวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเน็ตเน็ตดูเน็ต
โหพี่บัง พี่บังเอางี้เลยเหรอ แค่เอาอีก โหพี่ลูซี่ทำไมกัน ไม่ไหวเลย ระวังเด้อพี่บังพี่บังนี่
โอ้ท่านผู้ชมดูดิเอาดูเอาดิดูเน็ตผมดิโอ้แบบเน็ตโคตรจัดเลยเนี่ยจะแบกสาวฉันหน่อยเอ้า หลุด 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 เอา เอาหลุด เอา เอาเน็ต เอา เอา โอ้ท่านผู้ชมเน็ตหลุด โอ้จบแล้ว คือแบบดูเน็ตผมดิโอ้โหเน็ตไม่ได้เรื่องเลย
Chegou a hora,
ดูดิแล้วผมต้องรอเขาอีกโคตรนานเลย
solta o som. Chegou a hora, solta o som.
โอ้โหผมไม่ได้ตั้งใจออกอ่ะเนี่ยเน็ตมันเป็นอะไรไม่รู้
Chegou a hora,
จบแล้ว งั้นเดี๋ยว
solta o som.
ไปเจอตอน ที่
Chegou a hora,
เจอเขาเลยแล้ว กัน
solta o som.
โอเคไปเลย yes sir.